ขันบุญหลายจังสิได้บุญน้อยย่านเป่าได้ ย่านหลายเด ย่านนางตัวยั่วอาย ให้ตกลมสนมน้อง ตัวให้ของมาหลายปีบัดแก่คิงบ่เอาซ้ำ
บ่ตัวดอก
ย่านเป็นกำนนั่งต้มลงคาลมย่านน้องปล่อย คือเน้นหน่อยถือต้มตายข้างต้นเดือสูง ปอละพิมพ์นั้นแม่นน้อง สมมุติพี่นี่เป็นเนนพี่เคยเห็นมาหลายพวกผู้สาวที่ลวงหลอ จากกันนอบ่พ่อสองสามมือลืมคำจาเว้าคน ใหม่ ย่านหลายเด ย่านถือพี่พระขันใจ บัดพนางมาลอกตุม ย่านตายแท้ แม่นบ่ยัง โอ้ย ลำไพ เอ่ย คุณลำไพครับ พระขันชัยคนนี้มันต่อยต่ำเพียงดิน ส่วนว่าคุณลำไพอยู่สูงเทียมฟ้า พระขันชัยนะว่ากล้าอาจเอื้อมคุณลำไพดอกครับ
พี่ประคันชัยอย่าบอกจังสันทอกพี่ ถึงสิถูกสิยากสิรวยหรือจน มันกับคนคือกันน่ะล่ะพี่ประคันชัยว่าตั้งแต่พี่ประคันชัยนะคิดคือจังลำไพบ่ล่ะพี่
คุณลำไพครับ ถ้าว่าคุณลำไพหักพระขันชัยอีหลีนะ คุณลำไพกาสาบานกาสัญญากับพระขันชัยบ่ล่ะ
ลำไพ่หักพี่ประคันชัยไปยังลำไพ่สิบกาสัญญาสาบานน้ำละเนาะ
เอาขัดจังสัน เฮามาสัญญากันได้บอกคุณลำไพ
ได้จ้ะพี่ประคันชัย
ลำไพเอ๋ย ขันจังสัน เฮามาสัญญามันนำกันทั้งสองฝ่าย พี่เม่นขวา น้องเม่นซ้ายปะนมนิ้วเข้าใส่กัน สาธุเด้อขันลำไพ่ตัวอาย ให้ตายติดจังมากแข้งให้ตายแห้งดอกดังลม
ขันชัยมันเว้าหยังกันวะ
ให้ตายจมลงน้ำคืนมาตายอีก
ตาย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 ลูกสาวข่อย
ให้กาสีกตอนสิ้นกินเสียนน้องแม่นอย่าเหลือ มีเท่านี้ละน้องคำที่พี่สาบานหนูนงคานให้จำเอาบ่าวพี่ชาย สาบานแล้ว
ขอรับรองถึงที น้องยินดีบ่แกล้งว่า รับเอาดินนัวและป่าสองกำเพื่อพยาน หากไผผิดก้าวตานเว้าบ่เสือถือสา ให้หากาดคอหอยปอบง้อยกระบานบาง
สาบานหยังกันเนาะบัดนี้เนาะ
เดินตามทางให้เสือยำให้ผีตำดอกลมทวน ให้ตายมิดโน มอดเมียน ขันนางเว้าบ่แน่นอน หุ่นพี่เอ๋ย
อย่าลืมคำมั่นสัญญากันเด้อบัว
สัญญากันแล้วเด้อพี่ประคันชัย ว่าตั้งแต่พี่ประคันชัยนั่นแล้ว
เมาหยังกันวะ
เข้าไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ในเมืองเนี่ยวังไปเห็นผู้สาวสาวสนมงามๆก็อย่าไปหลงมักหลงหักเด้อพี่ประคันชัย
คุณลำไพครับ พระขันชัยเนี่ยสิหักแต่คุณลำไพคนเดียวนั่นละ แต่ว่าก่อนสิไปเหตุการณ์เหตุงานเนี่ย พระขันชัยนะ ขออย่างหนึ่งได้ปะ
ขออีหยังละพี่ประคันชัย
ขอกำลังใจขอกำลังใจก็คืออยากหอมแก้มลำไพจักเตือได้ไหม
หอมแก้ม
แม่น
สิมาหอมแก้มจังใด
ขอหยังกันเนาะบัดนี้เนาะ
มันไก่สิแจ้งแล้ว คนมันก็สิมาเห็นตอนพี่ประคันชัย
สิเห็นจังใดว่าท่านมีไผตื่นจากคนไหม มีแต่เฮานี่ล่ะ
แต่ว่า ต้องสัญญาก่อนเด้ขั้นหอมแก้มลำไพ่แล้วอย่าไปหอมผู้หญิงคนอื่นอีกเด้อ
ประกันใจบ่หอมผู้ใดดอก
สัญญาเด้
สัญญาจ้ะ
อ
ชื่นใจจังเลย
จะ
เมีย
ปะเทอ
มาแต่ตอนใดเมีย
มาแต่เหิงนอกบ้านนี่
มึงนี่ มึงมาอย่างเนี่ยตะเดิกตะเดินไปเนี่ยฮะ
ประกันชัยออกมาเหี่ยวครับ
ฮะ
ออกมาเหี่ยวครับ
มาเหี่ยว
ครับ
อ้า
เมีย
อ้ามาเหี่ยวมึงท่านได้เหี่ยวไปเนี่ย
บ่ท่านเหี่ยวเลยครับ
ตี
ออกมาแต่เหิง
กูละว่ามันเหี่ยวใส่สวมน้อยลูกสาวกูพอแห้งแล้ว
เมีย
หยุดมึงอ่ะ
บ่ท่านเหี่ยวครับ
แล้วไป
จ้าเมีย
ออกมาอย่างตาเศร้าตาแซวป่ะนี่ฮะ
แม่จ๋ามันเสาแล้วลำไฟกอกมาหนึ่งเข่าตัวจ้ะแม่
มาหนึ่งเขา
จ้า
ว้า มาหนึ่งเขามึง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 ท่านไหนเขาทรายเขากำมึงไป
บ่ท่านในสายจ้ะแม่
สิ
เอา
ว่ามันเขาทรายเขากำมึงพอแห้งเหรอ
แม่จ๋า แล้วแต่เสาปะนี่เจ้าตื่นออกมายังล่ะแม่
จักเร็ว
แม่แม่มาเห็นตาเด็กตาเดินเลยเหรอครับ
ก็โสอย่างกันแต่เศร้า
โอ๊ยอะ
แซวเอ้ย
ไม่ยังล่ะพี่
พ่อจ๋า
ลำไพ เสียงมันเลยคือโคว่าแม่โสอีหยังกันพากันตื่นมาแต่เศร้าแต่แซวแต่ลูก
โอ้ยกะลูกมาว่าสิบอกลูกบอกเต้านั่น ว่าพระคันชัยน่ะสิเขาไปเหตุการณ์เหตุงานในเมืองก็สิไปฝากสันเด้พี่
โอ้ ที่เฮาคุยกันไว้ว่ามื้อนี้สิพาพระขันชัยพร้อมหมู่พร้อมพวก เขาไปฝากการฝากงานที่เมืองในบ้างนั่นว่าแม่
แมนใช่ล่ะ
อ่ะ ว่าจังไหนพระขันชัย
เด็กน้อยสองตัวนั้นไปใส่ล่ะ
ไอ้ตรงไอ้เต่าตื่นไปเนาะมาตื่นพากันตื่น
ตื่นไปละ
เตือน
สวยแท้ซะได้
แม่
ไปหู
เลยนี่
ตื่นแล้วครับ
จักหยังบ่
เอา
ตื่นแล้วครับ
มาแล้ว
มาแล้วตีลูก
ไอ้ตรง
มาแล้วครับ เป็นยังเอิ้นแต่เศร้าแต่เสี่ยวแท้
มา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 
แต่เศร้าจังไหนลูกเอ้ย
เอา
สิได้ไปเฮ็ดงานเหรอเด้
เศร้าจังไหนมันสวยแล้วตัวเนี่ย
สิริเพชรงาน
พระขันชัย
ครับ
เต๋าโต้ง เมื่อนี้พ่อกับแม่สิพาไปฝากการฝากงานในเมืองในวังพากันเตรียมเอาสิ่งเอาของไปลูกฮะ
เตรียมพร้อมเบิดแล้วครับพ่อ
เตรียมพร้อมแล้ว
กระเป๋าก็เตรียมแล้วได้แม่
เอา
พอเข่าห่อน้ำไปกินน้ำทั้งเตรียมแล้ววันลูก
เตรียม
เตรียมมือสุยาง
เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนลำไผ่เตรียมแล้วบ่ลูกห่อเข่าขั้นเตรียมแล้วแล้ว
ห่อเข่าห่อน้ำได้อยู่แล้วกินเรียบร้อยไปแล้วจ้ะแม่
เตรียมเบิดไป เจมจุ้ยเบ้น
เออขั้นเรียบร้อยก็ไปเอามาให้อายเด้อลูกเด้อ
จ้ะแม่
ไป
ไปพากันใช้ขั้นจากสั่นพอสิพาออกเดินทางแต่เช้าไปลูกไป
ไปครับ
ไปลูกไปเร็ว
ขึ้นไปหาเสด็จพ่อพิมพิสารเจ้าแม่อุไรวันปุนละเนาะ
แสนสำราญขันหานหาว ตกถึงเข้าโชคปีใหม่ สงกันในทวีปกวงได้ลงล่างดอกทรงสี องค์พุทธังธรรมังสังฆังองค์พระพุทธรูปนี้เพิ่นลงนางดอกในพานบันดาลคนเป็นปีไทยสีส่งลาง โชคชะตาไผเคยสร้างแผนการแต่เข้าก่อน เท่าจนหัวขั้นงอกหลอนบ่ทันพ่อผัดเทียงหลาย นับเตอแต่มือนี้ แล้วแต่มาสิจอจวนมอแล้วไทยเฮาซุ่มที่มาฟังก่อนพวกนักลำเขาสิลำองค์พญามีกระทำสิลงมาภายนาศาสนาพระโคดมสองพันปีดอกกัวกัว มันมาถึงแล้วตัวสองพันปีห้าร้อยมันสิคอยดอกซ้ำใด องค์พระศรีอริยเมตไตร นั่งสถิตดอกแท่นแก้วแนววางสนาคำเข้าในธรรมโลกีโลกพันบันดาลหอน จิตซ้อนเราหายบรรยายมาจนว่าเหนื่อย อุไรวันเอ้ยนับตั้งแต่ บุตรตลาดเท้ามาอยู่บ้านคันคองสาง นาง นคร เจริญนอง น้องนาง
เสด็จพี่
พี่ดีพระไทยหลาย ราชโอรสเฮาเข้ามาได้วังทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เบาขึ้นมาเฮาก็อยู่สบายไปเนาะ
เพราะว่าการงานหยัง อุไรวันได้เห็นลูกชายของเฮาเถิดไปนะ
ทำดี
สบายใจเสด็จพี่
เสด็จพ่อเสด็จแม่ หม่อมฉันทรงธรรมพร้อมทั้งเอกแซว ขึ้นเข้าเฝ้าโมนีหม่อมฉันมีคนงานมาฝากการฝากงานพระเจ้าค่ะพระองค์
มีคนงานมาฝาก
พระเจ้าค่ะ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นผู้ชายพระเจ้าค่ะพระองค์
อยู่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวคนงานที่เจ้านำมา
พระขันชัย
ใช่เอ้ย เต๋าโต้งมาแม่ลูกมา
หนึ่งนาง
ถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่พระขันชัย
มีแต่คนหนุ่มๆเนาะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ อุไรวันเห็นแล้วนะ
กิริยามารยาทดี
นิสัยใจคอเป็นคนเรียบร้อยดีเนาะ
นั่นจี บ้านอยู่ใส่ละลูก เป็นลูกเต้าเราก่อผู้ใด
บ้านผมเองอยู่กลางดงกลางป่าพุ่นละครับ
พ่อเมล่ะ อยู่ใส่ลูกเป็นลูกผู้ใด
พระขันชัยเกิดใดใหญ่มาก ก็อยู่กับหลวงตาอยู่กลางดงกลางป่าพุ่นละครับ
เป็นลูกเจ้าตาฤาษี
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
แม่นแล้วครับ
อันใดพระน้องนาง
เสด็จพี่ ดาบดวงนั้นมาคือของลูกชายเฮาแท้นะ
ดาบ ดาบพระคันชัยดวงนี้ คือของลูกเฮา
เสด็จพี่
พระน้องนาง
อุไรวันจำได้
มันก็อาจจะเป็นของเขาแต่มันสิคล้ายคือกันซื่อๆก็ได้ราชโอรสเฮาก็มีแล้วดีพระน้องนาง
ประกันใจ
บ่เป็นอย่างดอก พระขันชัยเอ๋ย พอก็เมเห็นมุเจ้ามาสมัครงานจังซี่ ทุกๆคนใหญ่เป็นหนุ่มเต็มตัวกับพ่อสิเหตุงานไหว ทรงธรรม
พระเจ้าค่ะพระองค์
พอสิตกลงรับไหวหมดหน้าที่ของเจ้าแล้วนะ
ขั้นจากสันหม่อมฉันทรงธรรมพร้อมทั้งเอกแซวขอทูลลาพระองค์พระเจ้าค่ะ
ลาเพคะ
ไปลูก
เสด็จพ่อเพิ่น
อยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่เพิ่นเด้อลูกเด้อ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ฝากการฝากงานให้ครับ
ว่าเป็นอย่างดอกลูก
พระขันชัยเอ้ยเต๋า ถ้าพ่อกับแม่สิรับไว้กับบ่ท่านใดเด้เพราะว่า
เออ
พ่อกับแม่มีลูกชายอยู่เด้ต้องปรึกษาก่อน
ต้องถามราชโอรสของพ่อกับแม่ก่อนได้
ยังบ่ทันละรับบ่ครับ ต้องถามลูกชายก่อน
แม่นละ รอพอที่เอิญเสด็จเจ้าหนอลูกของพ่อออกมา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ถามเพิ่นสิรับหรือบ่รับอันนี้ก็อยู่กับลูกอีกเทื่อหนึ่ง
พระเจ้าค่ะ
เสด็จเจ้าเนาะ
เสด็จเจ้านอเอ้ย
แม่นอนตื่นไปเนาะ
มาหาพ่อกับแม่ดูลูก มาแล้วมาแล้วลูก
เยี่ยม
ถอยมาเข้ามาเจ้าครับ
เยี่ยม
เยี่ยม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 ไปเยี่ยม
ไอ้เกี่ยมมาอยู่นี่ได้ครับไอ้เกี่ยม
หยุดเดี๋ยวนี้
จอยไปไม่เกี่ยม
ถอยไปก่อน
ถอยออกไปห่าง
ถอยออกไปให้ห่าง
จะข้อขาดเหรอ
ฮะไป บอกได้เกี่ยมเกี่ยมมันใส่ฮะ
หมูเจ้า
บ่แม่นบ่ครับ
รู้หรือยัง นี่ราชโอรสของเรา
เสด็จเจ้านอลูก
เจ้าสิล่วงล่ามข่าวเกินแบบนี้บ่ได้
ขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ
คงสิจำผิดคนนะ
ไอ้พวกนี้มันมายังล่ะพระเจ้าค่ะพระองค์
คือจังซีดอกลูก
คนคือกันก็ได้
มาสมัครงาน
สมัครงาน
ทรงธรรมมาฝากพ่อกับแม่พ่อกับแม่ว่าสิรับไว้ก็ต้องถามเจ้าก่อนเจ้าสิรับบ่ลูก
เห็นดีบ่ลูก
เห็นดีน้ำพ่อกับแม่บ่
เสร็จพอเสร็จแม่ ในการรับทำการทำงานโลกเห็นดีน้ำอยู่ เดี๋ยวนี้ในเมืองได้บ้างห่อขาดแคลนแต่ว่า ถ้าเกิดเสร็จพอเสร็จแม่เห็นดีแล้ว ลูกคนนี้มีปัญหาดอกพระเจ้าค่ะ
ดีมากลูกสงสารเธอคนยากคนจนมาขอพึ่งพาอาศัยหลับนะลูกเนาะ
ลูกรับก็ได้พระเจ้าค่ะเสร็จพอ
ขันชัยเอ๋ย
ขอบคุณหลายๆครับ
ราชโอรสเรารับมูเจ้าแล้ว อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับเสด็จเจ้าโน เบิงเด้อลูกจัดอันไหนอันไหนการงานอันไหนก็บอกไปพอก็เมียไม่หมดหน้าทีแล้วนะ
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่เชิญมาทับเถิดพระเจ้าค่ะ
เชิญพระองค์ประทับพะยะค่ะ
ดีใจ อ่าสูบซิบยังกันเหรอฮะ
บ่มีอย่างดอกพระเจ้าค่ะ
มาคอส เราอยากกินดำชาเหมือนเดิม
เดี๋ยวเร็วออกมาคอส
เร็ว
เจ้านี่ซ่าเด้อเฮ้ย
คงสิบ่แม่นคนเดียวกันดอกที่
เราที่จำคนผิดก็ได้
ใจเย็นพวกเจ้าอย่าสูบเสียบดินท่าเราขอจิบน้ำชาก่อนนะ ขอประทานอภัย
อย่าส่งเสียงดังเข้าไม่ได้ท้องพะโลงเดี๋ยวก็ข้อขาดพวกแกนเหรอ
พระเจ้าค่ะ
ขอบใจอามาตย์ผู้คู่ใจ เจ้าเห็นยังนะ ฮะ
เรียกขา
เอาละเอาละเอาละขอบใจขอบใจขอบใจ ขอบใจ เดี๋ยว ให้เราขอถามพวกเจ้าทั้งหกคนก่อนว่า พวกสูงยางมาเนี่ย สูเอิ้นไผบักเกียมฮะ ไหนบักไหนซื้อเกียม
ไปสิเกียม มึงเบิ่งดู
คือพวกผมอาจจะจำคนผิดก็ได้ดอกพระองค์
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ คนสื่อเกียมกับนาตาคือพระองค์นี่แหละพระเจ้าค่ะอาจจะจำคนผิดก็ได้พระเจ้าค่ะ
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
พวกสูมาจากบ้านป่า พวกสูมันคนถูกคนยาก มาสมัครการสมัครงาน อย่าเสอะเรียกคนซื้อเกียมแถวนี้ กูว่ารู้จักคนซื้อเกียม ซื้อเกียร์มันไผ่กับโม่จักซื้อก็ซื้อบ้านนอกไว้
พระเจ้าค่ะ
ต่อไปนี่ ถ้าพวกสูอยากทำการทำงาน สูต้องกันกูว่า เจ้านอน้อยกับร่อนทอง
เออได้ยินบ่
เจ้านอน้อยกะล่อนทอง
เออ
เอาให้มันชัดเจนกว่านี้
ได้เลยพะยะค่ะเจ้านอไม่
ฮะ
อย่าข้อขาดเหรอ
เจ้านอน้อย
บ่เลยน้อยแกนี่
นอน้อย
เสียงดังๆเสียงดังๆ
เจ้านอน้อยกะล่อนทอง
โอ้ ดี ดีมากที่สามคนนี่บอกง่ายเสือฟังเรา การงานในเมืองในวังนี่กับบืดบ่อยากมีมากมายหลายอย่าง หวังว่าพวกเจ้าทั้งสามสี่ห้าคนเนี่ย คงจะทำงานให้เฮาอย่างเต็มที่ เอาละ พวกเจ้ามาคงสิเมื่อยกันนะ ไปนอนหลับพักผ่อนเอาแห้ง มื้อเช้า ตีสามเริ่มทำงาน
ตี
ตีสาม
ตีสามเลยบ่ครับ
ตีสามได้บอกพระองค์
ที่ทำงานหรือไม่
ทำทำพระเจ้าค่ะ
ทำครับ
เอาละ นี่ถือว่าเราใจดีขึ้นหน้าตาแล้วนะ <laughs> เอาละไป ตีสามเริ่มทำงานได้ไปพวกเจ้าไปพักผ่อนเอาละอามาตย์ทั้งหลาย พาเรา ไปหาจีบสาวเต้าแฮ <laughs> ไป
เชิญพระองค์พระเจ้าค่ะ
ไปไป ปืนเสาบอกเขาต้องเหตุงานแต่เสาเลย
เตา เจ้านอน้อยนี่ต้องเป็นบักเกี่ยมกะคัก ไอ้จำได้
น้องก็คือกัน เต้าว่าแม่นฟักใส่ไหมา เต้าก็จำได้ ว่านั่นต้องเป็นเกียบแน่นอน
ตั้งไหนก็บักเกี่ยม
ไอ้ตรงไอ้เตา ไอ้ตรงไอ้เตาครับ
มาจังใดพระคันชัย
เสด็จเจ้านอกับเบเกียมหน้าตาคงคือกันซื่อๆก็ได้นะ
หน้าตาคือกัน
แมนพวกเขาคงจำคนผิดแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้พวกเขาทุกคนนี่ จะได้ตื่นแต่เช้าอยู่พวกเขานี่ตั้งใจมาทำงานให้พวกเพิ่นเด้
ตีสามเขาต้องได้ตื่นเหตุงานแต่เช้า
แม่ละไอ้ตรงไอ้เตา
ไปพักผ่อนกันเถอะ
ไปกลับไปพักผ่อนก่อนเนาะไป
แฟนๆฟังอย่าฝ่าหอน ได้สิมตอนอย่าลืมผักอดสาฟังให้มันคัก เรื่องราวให้ขาวแจง ราคาแพงให้เรียนรู้อดสาดูพอสว่าง น้องกับพี่กะสร้างขันมันคิดบอกกวาง สิเป็นบ่วงดอกของคอ อีกบ่โดนกะสิพ่อไผเดนอเป็นคนผิดไผเดนอเป็นคนคิดสิก่อกรรมกระทำไว้ สนุกไปในเรื่องฟังนิทานอีกฉากใหม่ ตอนนี้หยดหนอภาคไว้ ขั้นไปนะอา จังคอยฟัง โอ้ย แฟนแฟนเออ สายเราทั้งสี่คน มันเป็นไปได้จังไงฮะเหี่ยวเอ้ย
เป็นยังเพื่อน
เฮาว่าเฮาหนีมาไกลแล้ว
เมียเลย
พวกบักประคันใช่บักเตาบักโตมันนำมาได้ยังไงฮะ
มันตามมาได้ที่ไหนเพื่อน
บ่มือนี่ บ่มืออื่น ความจริงต้องเปิดเผยกันได้เอาสิก็แล้วกันไว้
เอาจังไหน
เฮาต้องหาวิธีการ กำจัดพวกมันนี่ออกจากบ้านจากเมือง
กำจัด
ไล่มันหนีไป อย่าให้มันอยู่นี่เว้ย
แสดงว่า
แม่นแล้วเพื่อน
โตต้องหาวิธีกลั่นแกล้งมัน
ถูกต้อง เฮาต้องเอิ้นมันมาใส่การใส่งานดีกว่านะ
แม่น
เอาที่กันไอ้คอร์ด ไอ้คอร์ดได้
ครับ
ว่าจังไรครับเจ้านอ
คือต้องสี่เสียไอ้คอร์ด เล่าสีคอร์ดนี่ ทดสอบความสามารถของคนงานที่จะมาครั้งนี้ว่า เขามีความสามารถพ่อบอ ที่ที่จะในเมืองในวังเขานี่ได้แต่ที่สำคัญ เน้นไปทางโหดไล่การแกล้งและทารุณนายคอร์ดนะ
รับด้วยกล่าวเลยเจ้านอ
อ่ะเราฝ่ายขอกันแล้วกันกับเหี่ยวได้ไป
หน้าตาต้องจริงจังนะขอดมึงต้องเข้มแบบกูนี่มึงเห็นมัน
โอ้เป็นทยานทีเหี่ยว
เอิญมันมาใช้การใช้งานในคอร์ดเร็ว
เอิญเอิญมันออกมาเลยเหี่ยว
เฮ้ย พวกมึงอยู่ใส่กันเบิดว่าออกมาหา เสนาเหี่ยวด่วนที่นี่ มึงดูสุดกูเลยนี่
มาแล้วครับ เสนาเหี่ยว
อำมาตย์ใหญ่แล้วกูนี่
มาแล้วครับ
นะ พวกสูสามคนมานั่งหนีกันไป
ไอ้
เอาละพวกสูตรพวกคนฟังกูให้ดีนะเว้ย
ได้เขาทำงานแล้ว
ต่อไปนี้จะเป็นการทดสอบความสามารถในการที่รับการทำงานครั้งนี้ บักใด ที่มีความสามารถ กูจังสิรับมาทำการทำงานในเมืองในวังนี้
มีความสามารถ
ถ้าผู้ใดความสามารถบ่ถึง กูจะสั่งประหารชีวิตทันที
ฮะ ประหารชีวิต
<laughs> เพราะว่าในเมืองแห่งนี้นี่กูเป็นคนกุมอำนาจไว้เว้ยกูเป็นคนบ้าอำนาจเว้ย <laughs> เอาละ ขอ จัดการทีละคน
เฮ้ยลุกขึ้นไว้สามคนล่ะ
เร็ว เอาทีละคนทีละคนทีละคน
โอ้
อ่าเอาทีละคน
ให้ทีละคน
อืม
ได้เลย
จัดการ
เพิ่นสิไปน้องไหนเนาะ
ไอ้ หมอน่ะมันนี่ด้วย
โตกับผมบ่ครับ
เสือกันแมน
โอ้ย
มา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 
เฮ็ดจังเนาะ
ใจเย็นๆยืนขึ้นยืนตรงๆซื้อหยังเฮา
อืมครับผม ซื้อเกมครับ
ซื้อเจมการมาทำงาน
ครับ
ในเมืองในว่างนี่ ของดีๆมันหลายย่านตัวสกลกสลนไปชนอันนั้นแตกชนอันนี้แตกก็เลยต้องการ ใส่มันสมองตัวบังเหตุการณ์เหตุงานตกใส่มันสมอง
สิล่องสมองผม
แมน
โอ้สิล่องไปไปนอกไปนอก
อ้าวให้ตัวบอกน้ำกลเฮาเด้อ
บอกน้ำกล
แมน
ครับผม
ยาย
ยาย
ลมขุมเขากลกบ ยายหล่นหลุมเขากลกบแต่ว่าเว้าเร็วๆแมน
ให้ผมบอกน้ำเจ้าเนี่ย ยายหล่นหลุมหลุมเขาขุมกบ
โอ้ยฮ่าฮ่าได้ล่ะ ขอหน่อยขอหน่อย
อุปกรณ์จะใช้อุปกรณ์
ว่าถือบ่ครับหัน
บอบอบออุปกรณ์ที่นี่เอามาเบิ่งดู
ฮะไปเอาอุปกรณ์มาไปเอาอุปกรณ์มา
เดี๋ยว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 เจอ
มีอุปกรณ์ลงโทษพร้อมบ่ต้องห่วง
ยาย ยายขุมหลงคมขุมกบ
อยู่ว่างแห่งนี้มีแต่ความสนุกสนาน
นี่แหละ คุณ หลุม
บ่ต้องซีเรียสบ่ต้องเก่ง
ยายขุมหล้น เอาไปเลยลูกพี่ อุ้ย บ่ตายฉันว่าประเด็นเนาะ
ยายหล่นหลุม เขาไปกุดกบยายหล่นหลุมเขาไปกุดกบยายหล่นหลุมเขาไปกุดกบ
เอาทั้งสี่เลยพ่อ
แมนเร็ว
ยายหลุนล้มเข้าไปกลุ่มกบยายหลุนล้มเข้าไปกลุ่มกบ
กบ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 ยังไง
โอ้ย
ยายหล่นหลุมเขาไปกดกบยายหล่นหลุมเขาไปกดกบยายหล่นหลุมเขาไปกดกบ เบาไหม
เอ่อประท่านโทษเด้อ จะบอกว่าสามทีเทียมหันบ่ขึ้นกันจักเทีย
ยายหล่นหลุมเขากดกบยายหล่นหลุมเขากดกบยายหล่นหลุมเขาไปกดกบยายหล่นหลุมเขาไปกดกบ
โอเคเอาข่อยสิบอกเด้อวันนี้แต่ว่าอย่าอย่าฝ่าขาข่อยเด้อ
เอา ครับ
ยายหล่นหลุมเขาไปกุ่นกบยายกลุ่มหลุมก็ไปกลุ่มกบ
กดกบกบกบกันไงยายหล่นหลุมเขาไปกดกบยายหล่นหลุมเขาไปกดกบ
ยายหลุมหลงเขาไปกุ่นกบ
หล่นหล่นหลุมจังไหนโอ้
มาให้ข่อยถามขึ้นเนี่ย
เอาถามมาเลย
เจ้าถามข่อยมันยากโพด
อืม
อ่าอันนี้ เอาเอาแบบปัญหาแบบ ลึกลับเลยเด้อ
โอ้แบบยัง
ถามยากที่สุดเลย
แบบยังเขามาเลยแบบยังมาเลย
อ่า แต่ว่ามานี่มานี่มานี่
เอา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 
อ่าอะไรเอ่ยสูงที่สุดในโลก
สูงที่สุดในโลก <laughs> เครื่องบินเห็นบ่วู้วู
แมนแล้ว บอแมนเครื่องบินบอแมน
้ ยังหัน
เอาตอบมาอีกให้ตอบอีก
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่